สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่สี่แยกปทุมวันนะครับ มาดูการรื้อถอนสยามสแควร์ Block A นะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะ และที่นี้จะถูกพัฒนาไปเป็นอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่บนสกายวอล์กนะครับ ด้านหน้าก็คือพื้นที่ที่ทำการรื้อถอนอยู่นะ เมื่อก่อนที่เราจะคุ้นชินกันก็คือจะเป็นลักษณะเป็นตึกแถวยาวตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวโค้งตรงสี่แยกปทุมวันเนี่ย ไปถึงตรงถนนพระราม1เนี่ยนะ ทั้งหมดก็ 79 คูหาครับ มีเนื้อที่ 7 ไร่กับอีก 31 ตารางวานะ และก็เป็นพื้นที่ที่ตั้งของโรงหนังสกาล่าด้วยครับ ซึ่งโรงหนังสกาล่าก็อยู่คู่กับสยามสแควร์มากว่า 50 ปีเลยนะครับ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ฝั่งมาบุญครองแล้วนะครับ ซึ่งลักษณะก็คือจะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับ มีแค่ถนนพญาไทคั่นกลางอยู่แค่นี้เองนะครับ ซอยที่เพื่อนๆเห็นก็คือสยามสแควร์ซอย 7 นะครับ กับอาคารสยามสเคปนะ ที่อยู่ด้านข้างกัน ซึ่งผมก็ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับสำหรับสยามสแควร์ซอย 7 นะ เพื่อนๆไปตามดูกันได้ถ้าเรามองมาจากอาคารสยามสเคปนะครับ มองตรงมาที่พื้นที่ที่จะทำการรื้อถอนนะ ด้านซ้ายก็จะเป็นถนนพญาไทแล้วก็จะเป็นมาบุญครองครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นสยามสแควร์ซอย 1 นะ ส่วนถ้าตรงไปด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ แล้วก็ฝั่งด้านล่างก็จะเป็นสยามสแควร์ซอย 7 แล้วก็อาคารสยามสเคปนะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าตึกสยามสเคปนะครับ มองไปไกลๆก็จะเห็นมีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่นะแต่ถ้าโครงการนี้เสร็จแล้วผมว่าก็น่าจะมองไม่เห็นนั่นแหละ น่าจะบังจนหมด วิวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปแหละครับเรียกได้ว่าพื้นที่ทำเลค่อนข้างดีเลยนะครับ อยู่กลางเมืองมากเลย ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นก็คือสกายวอล์คที่เราไปถ่ายมานะ ด้านซ้ายก็จะเป็นมาบุญครองครับ ด้านล่างก็จะเป็นสยามสแควร์ซอย 7 นะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นสยามสแควร์ซอย 1 ส่วนเพื่อนๆมองมาไกลๆก็คือสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ซึ่งบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะครับ หรือ CPN นะ ก็ได้สิทธิ์เช่าพื้นที่นี้เป็นเวลา 30 ปีเลยนะครับ จากสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ซึ่งเซ็นทรัลพัฒนานะครับ เปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียดของโครงการนะ การพัฒนาก็คือจะเป็นอาคารมิกซ์ยูสนะครับจำนวน 1 อาคารนะ มีความสูงมากกว่า 20 ชั้นนะครับ แล้วก็มีมูลค่าการลงทุนมากกว่า 5,000 ล้านบาทเลยนะครับ ประกอบด้วยนะครับ โรงแรมสำหรับรองรับนักธุรกิจนะ แล้วก็ศูนย์การค้า 4-5 ชั้นเลยครับ นอกจากนั้นก็จะมีอาคารสำนักงานแล้วก็พื้นที่จอดรถ ซึ่งเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งพูดมาขนาดนี้ผมเองก็อยากจะเห็นนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สยามสแควร์ซอย1นะ ถือว่าทำการรื้อถอนได้เร็วมากเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไร เพื่อนๆรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ